อีกหนึ่งทักษะสำคัญที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะต้องมีนะครับ นั่นก็คือความไว ความไวในที่นี้หมายถึง คุณต้องมีความไวความพร้อม ในการที่จะต้องคุยกับลูกค้าหรือว่าต้องตอบแชทลูกค้าตลอดเวลา หรือว่าต้องให้ข้อมูลกับลูกค้าตลอดเวลา ถ้าลูกค้าทักแชทมาหาเรา อ่าสมมุติว่าจู่ๆวันเนี้ย ลูกค้าทักแชทมาตอนตีสองเออ มีอารมณ์อยากได้สินค้าตอนเนี้ย ฉันอยากคุยกับคุณตอนเนี้ย ฉันพร้อมที่จะโอนให้ตอนเนี้ย แต่ว่าคนขายอะ นอนหลับฝันหวานอยู่ไม่รู้เรื่องเลยครับ ไปตอบแชทลูกค้าทีก็ตอนเช้าตรู่เออ แล้วแบบเนี้ย คิดว่าลูกค้าเขาจะรอซื้อสินค้าจากเราอยู่ไหมครับ ไม่มีทางครับ ไปหาเจ้าอื่นเรียบร้อย เจ้าอื่นมีเยอะแยะเป็นหมื่นเป็นแสนครับ แบบนี้ทำให้เสียโอกาสเสียลูกค้าไปแบบน่าเสียดายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ไม่อยากเสียโอกาสในการขายแบบนี้ คุณจะต้องมีความไวความพร้อม ที่จะตอบแชทกับลูกค้าที่จะคุยกับลูกค้าตลอดเวลา